อะไรเหรอคะ
อะไรมันจะ
เขียดเหรอ
เกาะกระโปรง
ใช่
เขียดนะ เขียดมันทำหน้าไงนะ
ใช่
เขียดมันทำหน้าไงก็เห็นหน้าผู้หายแต่
น้
<laughs> เขียดมันก็สิเห็นหน้าผู้หายเอาไหมกันนะเห็นหนังเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายเนี่ย บูบูทำหน้าไงบูบู อึ่งทำหน้าไงอึ่ง อึ่งทำหน้าแพ้แว่นะ เอามันโดดอย่างนั้นเหรอ
เอาน้ำ ไปโรงเรียนได้กินน้ำไหม ฮะ บิดยังไง บิดน้ำกิน คือหิวเนี่ย ตื่นขึ้นมาท่านกินน้ำบ่จ๊ะ
เพื่อนกลับหรือยัง เพื่อนมีกี่คนคะ
หน้าลูกสับปะรด มองของเพิ่นไว้
ถ่ายรูป